รอด้วยครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ
ชั้นไหนครับ
ชั้น4ครับ
โอ้ชั้นเดียวกันเลยนะครับ ดอกไม้สวยนะครับ
อ๋อขอบคุณครับพอดีผมซื้อมาให้ภรรยาผมนะครับ
จริงเหรอครับเหมือนผมเลยครับผมก็ซื้อมาให้แฟนผมเหมือนกัน
ชั้น4เหมือนกันด้วย
ครับ คุณมีอะไรหรือเปล่าครับ
มึงใช่ไหมเป็นชู้กับเมียกูเวลากูออกไปทำงานนะ
นี่คุณพูดเรื่องบ้าอะไรเนี่ยผมไม่รู้จักเมียคุณสักหน่อย
มึงไม่ต้องมาขายสือเลยดอกไม้ก็เหมือนกันอยู่ชั้นเดียวกันเลยนะหากเป็นไปไม่ได้หรอกที่ไม่รู้จักกันมึงอย่ามามั่ว
มึงเป็นบ้าแล้วเหรอ
โถ่เว้ย
เอาเฮ้ยพี่ ขอโทษนะครับพอจะมีไฟแช็กให้ยืมหน่อยได้ไหมฮะ
อะไรนะ
ไฟแช็กครับ
โถ่หาซื้อเองดิคนกำลังรีบขอยังเคยตัวนะเราเนี่ย
เมียไม่เอาเหรอเนี่ย
เดี๋ยว
นี่คุณผมพักอยู่ห้องนี้กับแฟนผมแค่2 คนนะ
ก็ใช่ไงนี่มันห้องเมียกู
คุณใจเย็นก่อนดีกว่าผมว่าคุณน่าจะเข้าใจอะไรผิดแน่ๆอ๋องั้นคุณดูนี่นะ รัก จ้าเอ๋ พี่ซื้อดอกไม้มาให้หนูด้วยนะ
โอ้ย นี่มันดอกที่หนูชอบนี่คะพี่จำได้ด้วยเหรอ
ขอตัวก่อนนะครับ
เข้าใจผิดเองเหรอเนี่ย อะไรวะเนี่ย
กลับมาแล้วเหรอคะ ดอกไม้สวยจังเลยค่ะ
นี่อะไร
อ๋อหนูเตรียมรอพี่ไงคะก็อยากมี feel จิบไวน์กับสามีบ้าง
รอพี่เหรอ รอพี่หรือรอใครกันแน่สิ
ก็รอพี่ไงพี่บอส
ไม่จริงอ่ะ พี่ไปทำงานต่างจังหวัดความจริงแล้วอีก2 วันพี่ถึงจะกลับมาแล้วพี่ก็ไม่ได้บอกหนูด้วยหนูจะรู้ได้ไง หนูรอใครอยู่
พี่บอสเมื่อไหร่พี่จะเริ่มงอแงงี่เง่าแบบนี้สักทีอะ
ไม่บอกใช่ไหม อ๋อ ไอ้แพทริกเหรอหรือเพื่อนที่ทำงานอ่ะบอกสักทีเถอะบอกมาเลย
ดูนี่
ดูอะไร ให้พี่ดูอะไรเหรอ
พี่ลืมไปแล้วเหรอว่าหนูก็มีรหัสเฟซพี่พี่ก็มีรหัสเฟซหนูอะ หนูเห็นพี่คุยกับเพื่อนพี่บอกว่าพี่จะกลับวันนี้ แค่เชื่อใจหนูสักครั้งมันยากมากเลยเหรอ
เครัก พี่ขอโทษ
พี่บอสพี่รู้ไหมความรักที่ดีมันเริ่มจากการเชื่อใจอะ พี่เชื่อหนูสักครั้งไม่ได้เลยเหรอ
พี่ขอโทษนะ คือพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเป็นแบบนี้ อาจจะเป็นเพราะว่า พี่กลัวเสียหนูไปมั้ง
พี่บอส หนูรักพี่นะ หนูสัญญาเลย ว่าหนูจะมีพี่แค่คนเดียว
พี่เชื่อใจหนูนะ ที่รักจ๋าดอกไม้มาแล้ว
เมื่อวันที่รักเพิ่งซื้อดอกไม้ให้นี่คะ แล้วทำไมวันนี้ซื้อให้อีกอะ
แหมก็กลัวหนูไม่เชื่อว่าพี่รักหนูมาก
หนูก็รักพี่มากค่ะ
ก็ที่รักพี่ขอมือถือหนูหน่อยสิ มือถือ
นี่ค่ะ พี่จะไปทำไมเหรอคะ
หนูรู้ไหมหนูพูดถูกนะความรักมันต้องเริ่มต้นจากความเชื่อใจ หนูเปลี่ยนรหัสเฟซได้เลยพี่ไม่เช็คแล้ว
จริงเหรอคะ
จริงสิครับต่อไปนี้หนูอยากทำอะไรหนูก็ทำเลยพี่ไม่อยากให้หนูอึดอัดใจไงคะ
ขอบคุณนะคะที่เข้าใจหนูอะ พี่ใกล้ถึงเวลาแล้วนี่ พี่ต้องขึ้นเครื่องไปต่างจังหวัดอะหนูเก็บกระเป๋าให้พี่ด้วยนะนู่นไง
โอ้โหจริงด้วยพี่มัวแต่หาซื้อดอกไม้ลืมไปเลย หนูเก็บครบใช่ไหม
พี่ไม่เชื่อใจหนูอีกแล้วใช่ไหมคะ
ฮัลโหลเล็กนะ งั้นเดี๋ยวพี่รีบกลับมานะไปละ ไป เอาน้อง ไฟแช็กปะ
ไม่เป็นไรผมมีแหละ
นะโอเคหน้าตาใช้ได้
ควายเฮ้ย มาแล้วจ้ะเบบี